นี้จะเชิญชวนให้ทุกคนมาดื่มกาแฟคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนในสีชมพูนี้ทานแล้วทำให้เราสุขภาพแข็งแรงเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะและเรื่องผิวพรรณนะคะและเรื่องปัญหาเรื่องอารมณ์ ถ้าได้ดื่มคอลลาเจนวันละซองหรือถึง2ซองแต่ตอนนี้ช่วงนี้ดิฉันจะมาเชิญชวนตอนช่วงเย็นนะคะเน้นช่วงเย็นนะคะก่อนข้าว1ชั่วโมงหรือก่อนนอน1ชั่วโมงทานคอลลาเจนนะคะเราจะช่วยกันดื่มให้เราสุขภาพเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ ช่วงเช้าดิฉันจะเปลี่ยนเป็นโสมนะคะแต่วันนี้ดื่มตอนเช้าคือดื่มตัวนี้ค่ะตื่นเช้ามาจะดื่ม1แก้วช่วยหนึ่งร่างกายหนึ่งปวดหัวหรือตื่นเช้ามารู้สึกอาการมึนๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่กระปี้กระเป๋าทุกมื้อเช้าเราจะทานเรื่องโสมแต่ตอนนี้ มื้อเย็น 5 โมงเย็นฉันจะดื่มคอลลาเจนนะคะวันนี้มีคนหนึ่งอยากทานตัวนี้ผู้ชายนะอยากจะดื่มเกินให้ถึงวันละ3หรือ4ซองนะคะจะมีปัญหากับตัวเองจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะน้องจะปลุกทั้งคืนนะคะให้เรารู้สึกว่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกระปี้กระเป๋าแต่ตัวนี้ผิวพรรณคอลลาเจนสำหรับผู้หญิงสีชมพูนะหวานแหววนะคะ